ท่านนายกสวัสดีค่ะ ขอเรื่องเดียวค่ะ เรื่องเอ่อที่มีการบุกค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกบิ๊กโจ๊กที่มีการโยงเกี่ยวกับพนันออนไลน์อะค่ะ
ยังไม่พูดยังยังไม่พูดใจเย็นใจเย็น
ค่ะ
คำถามเดียวคือคำถามเรื่องของว่ามีการค้นบ้านที่มี
ใช่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอยู่ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับได้รับรายงานมาแล้วครับได้รับรายงานมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ ลงจากจากการรายงานเปิดเผยได้ไหมคะ
ยังยังไม่มีรายงานคือยังไม่มีการขยายผลครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็กำลังดำเนินงานสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับเดี๋ยวคงต้องมีการตั้งคณะกรรมการครับ
ค่ะ
นะครับที่มีเอกชนร่วมด้วยแล้วเพราะว่าผมว่าปัญหามันใหญ่มากนะครับตรงนี้ต้อง
เบื้องต้น เบื้องต้นท่านนายกได้สั่งการยังไงบ้างคะ
ยังไม่สั่งการครับเพราะว่ายังสั่งไม่ได้เพราะยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็มีดำริไว้กับคุยกับที่ปรึกษาไว้ว่าน่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีเอกชนร่วมด้วยไม่ใช่เอกชนนะหมายความว่าที่จะที่เป็นที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ นะครับเพราะปัญหานี้มันเริ่มใหญ่มากแล้วมันผูกผูกพันอะไรกันไปหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอ ขอดูข้อมูลอีกทีนึงแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเรื่องเป็นเรื่องของของขวัญและกำลังใจของพี่น้องประชาชนด้วย นะครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่ท่านนายกต้องการจะปราบล้างผู้มีอิทธิพลมาเฟียหรือว่า
แน่นอนครับก็ก็ก็ควบคู่ไปกับที่รัฐมนตรีท่านรองนายกอนุทินพูดด้วยอันนี้มันก็ต้องมานั่งดูด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับ
ค่ะ
มันมันจะเกี่ยว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวช่วงใกล้แต่งตั้งหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับช่วงใกล้แต่งตั้งผบใหม่ไหม
ไม่แน่ใจครับอาจจะต้องเกี่ยวทั้งหมดครับนะครับก็คงก็คง
สัปดาห์นี้เสร็จใช่ไหมคะเพราะแต่งตั้งผบตร
ก็ตาม ตามหมายอยู่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตามหมายอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ